หยุดสู้เพื่อสร้าง กฎ 3 ข้อง่ายๆ เปลี่ยนวันขุ่นมัวให้กลายเป็นวันสร้างฝัน เพื่อนๆที่รักคะ เมื่อวานพิมพ์ สโลว์ไลฟ์ ที่ลู่วิ่ง แต่วันนี้พิมพ์ สโลว์ไลฟ์ ที่บ้านค่ะ ด้วยการตื่นมาจิบกาแฟหอมๆที่สามีทำให้ ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน แล้วก็ดูแลลูกชายที่ไม่สบาย ในความเรียบง่ายของวันนี้ มันทำให้พิมพ์นึกถึงข้อความในวิดีโอของตัวเองที่ว่า เป้าหมายแต่ละเช้าอาจเล็กน้อย แต่ถ้าทำทุกวัน มันยิ่งใหญ่ได้เสมอ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าแนวคิดก้าวเล็กๆสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ นี้มีพลังมากๆ แนวคิดของดร.โจ ดิสเพนซ่าสอนเราว่า เมื่อสมองเราอยู่ในโหมดเอาตัวรอด เครียด กังวล สู้กับปัญหา เราจะคิดสร้างสรรค์ไม่ได้ และดึงดูดแต่เรื่องเดิมๆเข้ามา แต่เมื่อเราพาตัวเองเข้าสู่โหมดสร้างสรรค์ สุข สงบ ขอบคุณ สมองของเราจะเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ และดึงดูดปาฏิหาริย์เข้ามาเองค่ะ และนี่คือพิธีกรรมหยุดสู้ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่พิมพ์ใช้เปลี่ยนจากโหมดเอาตัวรอดมาเป็นโหมดสร้างสรรค์ค่ะ 1. ลองหยุดและเปลี่ยนสถานที่ แค่พาตัวเองออกจากจุดที่เครียดไปอยู่ในที่สงบสงบ เหมือนที่พิมพ์ไปเดินที่ลู่วิ่งเมื่อวาน 2. ลองเชื่อมต่อร่างกายและลมหายใจ เดินช้าๆ ออกกำลังกายเบาๆ หรือแค่หายใจลึกๆ 1 นาที ทำสมาธิ 5-10 นาที เพื่อดึงสติกลับมาที่โลกภายใน 3. รู้สึกถึงอนาคตที่ต้องการ จินตนาการถึงภาพฝันที่อยากได้ เช่น ภาพทริปญี่ปุ่น หลังขายหนังสือได้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่พิมพ์จินตนาการนะคะ แล้วรู้สึกถึงความสุขนั้นล่วงหน้าได้เลยค่ะ พอเราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์แล้ว แม้แต่ปัญหาที่เคยดูใหญ่โต ก็จะดูเล็กลง และเราจะมองเห็นทางออกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ วิธีการสร้างพลังจากภายในแบบละเอียดนี้คือหัวใจสำคัญที่พิมพ์แบ่งปันไว้ในหนังสือ หาเจอจนได้จุดประสงค์ชีวิตและความหลงใหลที่ใช่ค่ะ สุดสัปดาห์นี้พิมพ์กับครอบครัวว่าจะไปหาที่เที่ยว สโลว์ไลฟ์ ใกล้ๆกรุงเทพแบบสบายกระเป๋า แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีที่สงบใจหรือกิจกรรมเล็กๆ อะไรที่ทำแล้วช่วยเปลี่ยนจากโหมดสู้เป็นโหมดสร้างบ้าง ช่วยแนะนำพิมพ์และเพื่อนๆที่เม้นต์หน่อยนะคะ พิมพ์ฝากหนังสือเล่มแรกที่พิมพ์เขียนเอง มีทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ลดมากกว่า 50% เพื่อนๆสามารถใช้ชื่อเซิร์ช ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ขายทั่วโลกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ